ถ้าสมมติว่าเจ้าเจ้ายังต้องการโอกาสจากคนอื่นหรือว่าเจ้ายังต้องการประสบความสําเร็จการแต่งโตนี่แหละเป็นองค์ประกอบอันหนึ่งที่ขาดบม่ได้เขาภูมิใจในตัวเองหรือยังเขาเห็ดใ้ตัวเองดูดีที่สุดหรือยังถ้าสมมติเขายัางบ่จริงใจกับตัวเองและเขาสิหาความจริใจใจากคนอื่นได้จังไหน ปีก่อนเนาะธุรกิจด้านสูตรหรือเครื่องแฟชั่นสไตล์ก็มันยังมุ้ไปได้ที่เป็นที่เปิดกว้างแต่มันคล้ายๆก็คือดาบสองคมก็คนเค้ามักแต่งตัวก็มีการโอ้ล้มโอปาสังสรรค์กันอยู่แล้วเนาะเพื่อนกระถามอ่ะเจ้ามาแต่ประเทศไดนีอย่างเจ้าอันคือแต่งตัวงามแท้เพื่อนกระเดาๆไปเป็นประเทศนั้นไม่ใช่นี่แล้วก็ตอบมาคนมาจากลาวคำตอบที่ก็ะตอบมาอู้ลาวลาวมันเนี่ย กฉะนั้นละความไฟฝันของแบนมูมองตอนนี้ไม่มีอยางให้เป็นสื่อกลางที่เห็นให้ทั่วโลกได้หุ้งว่าลาวมันอยู่จุดดส่วนใหญของโลกแล้วก็ยังให้หุ้งว่าคนลาวก็มีความสามารถ ก่อนหน้านี้แม่เนี่ยเขาเห็นเห็นหมอแม่เป็นพนักงานบําเหน็จเนาะแล้วก็ออกมาเปิดห้างขายยาเขาก็อยู่แบบนั้นมาเสร็จแล้วจริงๆเพีงแค่เธอได้เฮ็ดให้เขาก้าวเฮ็ดธุรกิจกับมีมือหนึ่งพอเอิ้นไปลมเนาะมีสามสามคนเนาะมีน้องสาวสองคนเขาบอกว่าถ้าพวกลูกเติมใหญ่ขึ้นไปนะพวกลูกอยากเป็นอย่างพวกลูกก็เลือกเอาอายุพอตอนนั้นประมาณห้าสิบปลายจุดมุ่งห้าสิบปลาเพราก็ยังเฮ็ดเลียงไอ้หลับอยู่ทำบำเมื่อยบ่เมื่อยแต่ว่าในเมื่อเขาเลือกแล้วนะเขาก็ต้องเฮ็ดให้มันดีที่สุดถ้าสมมติลูกอยากเป็นนักธุรกิจลูกก็ไปออค้้าาขยเด จะไลยเห็นเขาจือในใจว่าธุรกิจกันนาจะเป็นคำตอบของเขาได้ กิดน,น้อยใจน้อยนี่สร้างลูกมาแล้วลูกโซรยก็เป็นอย่างลูกต้องเหตุตามปร้อมฝันลูกลูกมาอันใดเหตดตอนเด็กๆไอ้ไก่กะพร้อมฝันของเด็กน้อยเนาะกะนั่งลิ้นน้ำกันกะเอาสเตเอาอยัางมาจำ้ำเหดคือแบบว่าเป็นหมอเห็ดยอกกันต้นแม่เห็ดห้านพยาเหตุคีนิกแม่เห็ดเด้ยขึ้นว่นาไอ้ไก่ขึ้นจากเหตุน้ำจบแล้วกะกับมาซอยแม่ประมาณปีสองปีแล้วไก่กับเป็ดธุรกิจของเราไก่มันสิเป็นคนที่ใส่ยบบมามักซวยเหลือคนอื่นอนที่วเป็นเลือกก็ไป่วยตอนที่หนึ่งอาทิตย์า นี่ใส่ไก่นันเป็นนี่ใส่เวอร์กเกินไปบ่บอกว่าที่ใส่เขาเป็นคนธรรมดาที่บร่ได้ซ่วยเหลือคนประนั้นสมมติเจอคนทึกรถต่ำปุ๊บเนาะไก่จะโจดรถแล้วลงไปซ่วยเลยเพราะก็ห้ามก็เอาที่ไปซ่วยค่ะเจ้าเฮ็ดเนี่ยมันม่เป็นเรื่องของเฮาเอาหรือว่าปอบหรือว่าเทสแล้วก็หลังจากนั้นล้วก็เห็นเรื่อยๆ,ๆมาตลอดเกิดอยู่ในครอบครัวที่เป็นชาวค้าขายอเอาเห็นทุกกาย่างของพ่อแม่ํำกันพอแต่กอนขายเครื่องยนต์ตลาดขวดดินก็าซมีนไฟไหม้เบาเรือเป็นศูนย์ก็เหลือแค่อยู่ บ้านแต่ห้ามหนีทุกอย่างคือไปหมดแล้วพ่อเม่ก็เริ่มต้นใหม่ตลอดเหตุการณ์แบบนั้นมันเกิดขึ้นฮอตสามเทือซึ่งเขาก็อยู่ในทุกช่วงเวลาของพ่อเม่แล้วก็เห็นว่าเพิ่นบบเคยโทษได้เจอคำสอนอี่พอเคยเว้่บ่มีทีเอยียงทีเฮาอ่ะเหตุบบได้ถ้าเฮาตั้งใจและลงมือเหตุแม่นว่าเฮาสีแบบลม้มหรือว่าเฮาสิเจอศูนจากเทือนหนึ่งจากเธอเฮาก็ต้องสู้เพราะว่านี้มันเป็นชีวิตจ,จริงโ่เมนในหนัง ลาไปโรงเรียนผมมีเวลาลินเอากรับผมมีเวลาจะไปส่งทุกตอนเช้าแล้วก็สิบสิบส,บสองโมงยังพอก็จะไปทาหกเ็ดพชรซี่จนดพอดีโมงยังพอก็ไปทับเลิกมาแมนวางกระเป๋านักเรียนแล้วก็แมนขายเครื่องขายเครื่องเลยล้างมือมันอวตุกเรแบบนั้นขู่มือขู่มือเลยจากเด็กน้อยธรรมดาแล้วก็ก้าวขึ้นมาอยู่จุดนี้เนาะมันใหญ่ขึ้นหลายใหญ่ขึ้นก่อนพ่อแม่อิงจะก้าวให้แม่เห็นนะเขาจะกล้าเฮ็ดกล้าทำหลายคนเขา ไม่มีเป็นคนตรงเป็นคนใจดีเว้าปกบบเซแซงหวังดีกับคนรอบข้างมาทุกคนให้ความจริงใจใคือไก่สองคนกับเจ้าคือกันเลยให้ความจริงใจเบิดต้านแต่ว่าคนนึงอารมณ์้อนคนนึงอารมณ์เย็นเขาเจ้าใจดีคือกันใส่ใจทุกรายละเอียดลงดีเทลทุกอย่างเลยแต่ก่อนมันจะโบมีเพจเพจจะบบดันกระสซ เฟซบุ๊กส่วนตเลยเป็นเครื่องมือและคนข้างที่ว่าเฟซบุ๊กตัวนั้นเขาก็ามีคนติดตามหลาย mm hmm. เวลาไหนที่เขานุงเครื่องแมทก,กันนะนะ mm hmm. คนติดตามเขาเพิ่มขึ้นแบบบางฮูบที่มาฮุบคู่กันนะ mm hmm. เป็นพันใะช่ะพันสมัย mm hmm. ในในสมัยก่อนคือหลายหอีกก็เลยคิดว่า เออต้องขายเกี่ยวกับเสื้อผ้าก็เริ่มศึกษาทำวิทยาคาย,ายเสื้อคู่มาเลยมึงละมันสูงเกินไปก็ไปสร้างเสื้อเสื้อมาขายมันกับ,บโบคอยได้ขายนี่เป็นแล้วกะ็เออใส่เสื้อเสื้อแล้วมีอย่างต่อว่าขันใส่เสื้อเสือ้อเราต้องใส่อย่างนี้แต่ว่าเออน่าจะเป็นสูตรนั่นแหละตอนที่นึ่นาายยงไก่ปรึกษาว่าไก่อยากเฮ็ดธุรกิจเสื้อเสื้อกับสูตรไปพร้อมๆกันตอนทำอินเฮาย,ยังบ่มีเทรนด์หลายเฮาก็เฮ็ดเสิร์ดไปก่อนแล้วหลังจากนั้นล่ะมีเทรนเขาจึงค่อยพัฒนาไปแล้วหลังจากนั้นมีมีกับมาใกล้ๆ เอาสูตรน้ำลลลแล้ากาหลังจากหน้ากาไฟเบิ้งแรงสามคนที่ถามกันมาเบิ่งว่าเอ้อแบบนี้บุมีคนใส่ในร้วาวสูตรมันยังเป็นอันที่ว่าไก่โตสำหรับคนลนนน้าวส,สิ่งที่เขาต่อสูตรที่สุดก็การล้งตูมนี่สองย่างที่หนึ่งมันในเรื่องของการบริการอันที่สองคนยังเข้าใจว่าการตัดสูตรเราต้องตัดออกมาเราต้องพอดีเลย ในที่จริงตามรักทั่วไปในการตัดสุดนะเดยเฉพาะผู้ยิงแห่งต้องได้ลองแห่งต้องได้เก็บรายละเอียดมันเทศให้ลูกค้าเ่าเข้าใจว่าโอ้ยคนไปตัดองแทงบรงงามเป็นอย่างไรต้องมาลองดูแท้สินะในความเป็นจริงกคือคุณของคนเฮาเนามันต่างกันฉะนั้นระกาเก็บรายละเอียดมันก็สิแตกต่างที่จริงเขาเฮตดนะันมันเพิ่มความหนียากให้เฮาซ้าในเรื่องของการบริการแต่ว่าสิ่งเท่ายืนยักคือเขาอยากให้ลูกค้าได้ใส่สูตรที่มีคุณภาพอย่างแท้จริง ใส่สุดแรงบูมโมมองนี่แมนมันเพิ่มแบบเพิ่มพลังแล้วก็เพิ่มความที่ว่าแบบมั่นใจหลายขึ้นเด่นคือบุคือห้าลินนะจ้ากตัวเขเองนี่ว่าค่อยเป็นคนยากเลือกห้านเลือกคนเคยร้องไปห้านอื่นแล้วจะว่าตั้งแต่ก็ต้องกลับมาห้านนี่คือเก่าแบบมีความซุกแล้วก็ตัดซุดได้แล้วก็บกเคยขึ้นเสียดายเงินเลยคึ้นซึ้งใจสำหรับเขาคงจีใจ,ใจมันมันไม่ได้เพียงแต่แบบว่าบริการดีแค่ดีจบไปโมเมนต์แต่แบบว่าแสดงออกต่อหน้าต่อลูกค้าอยู่แต่มันคือ คือหลังจากนี้ลูกค้าเอาสูตรกลับบ้านเลียบร้อย่ยๆขายลูกสาวให้ลูกค้า <c oughs> จากเขาอยู่ห้างสี่คณสี่เขาขัมาอยู่สี่คนสาวหลังจากสี่คนสาวแล้วเขาก็มาได้ห้างที่มันเป็นสามสั้นจนมาฮอดปัจจุันเขางรู้สึกว่ามันมันหนานแน่นมันว่าสามารถรองรับลูกค้าได้เขาไปทำพยายามต่อยอดไปเรื่อยๆอำเวยความสะดวกให้ลูกค้าเรื่อยๆจนกว่าเขาจะว่าสามารถเห็ดได้มาวันแรกอะเป็นยังที่มือเวาเลยเพิ่นมีการต้อนฮารมีการบริการ เราต้องไปสเตชันหนึ่งก่อนสถานีทําอิตคือเฮอันนี้สถานีที่สองคือเฮอันนี้สถานีที่3ามเฮอันนี้ส,สถานีสุดท้ายจาไปจ่ายเงินแต่มีขั้นตอนชัดเจนเขากับประทับใจเท่ไหนเขามั่นใจได้เลยว่าเข้เาหน่าจะได้สูตรที่มันเข้ากับตัวเขาเฮาหน่าจะได้ผ่าดีๆเฮาหน่าจะได้ซิ่งเี่าตามหาหมวางหุ้นลูกค้าเปลี่ยนเหีตุ้ยขึ้นเหีจอยลง้งเหียเแล้วก็อยากให้สูตรของเขาเนาะ อยู่กับกเจ้าไปดินๆเขาก็เลยเกิดเกิดเป็นบริการการขายขึ้นแปลงปีตลอดการใช้ง,งานเพราะว่าเขาจะได้เงืองสูตรที่เขาเห็ุออกไปแล้วเขาหักมันสินะเขาก็อยากให้อยู่กับลูกค้าดนอ่อเดิม มันไม่ได้หมายความว่าเฮาต้องเป็นแบบนั้นรเฮาต้องเป็นแบบนี้หรือต้องทําตามเทรนด์ตามกระแสจึงงามได้หรือว่าเฮาต้องเป็นคู่บุญนั้นต้องขาวคู่บุนี้ต้องสูงคู่บุญนั้นแต่มันเป็นสิ่งที่เฮาต้องดึงดึงออกมาจากข้างในเป็นสิ่งที่เฮาหมักให้แท้แล้วก็เป็นตัวของตัวเฮาหลายกว่า เกาหลีเมียนนั้นไปกัน3มคนอยากไปเจอหิมาแต่ว่า40องศาดี่บมีทางแน่นอนอไดโอเฮ็นไดโนะเครื่องมิแตจเครื่องกันหนาวเออเฮาองไปขอดเน่าแม่สีเมืองเบิงเบ่งลง,งยุงปุ๊บอากาศกับเพียรเลยประมาณว่าอันนุ่งเครื่องหนาวได้นาะแล้วก็เกาหลีก็จนงงว่าพาพวกนี้มาแล้วก็เป็นอย่างนุ้นเครื่องจัดเต็มแล้วเกาหลีก็จนเหลียวเบิ่งเลยขนาะเขากบ่ได้สนใจอย่างกับเกาหลีเพราะว่าเป็นคนมั่นใจใน แต่ว่าไปลิ่นแท้ๆมันประมาณสี่ห้ามือเจ็ดโมงเ้าหาเก้าโมงมันสุดหนึ่งเก้าโมงหาสิบสองโมงสุดหนึ่งสิบสองโมงหาสามโมงอีกสุดหนึ่งแล้วกัตอนแรงแล้วก็เปลี่ยนไปอีกสุดหนึ่งแต่ละสุดที่เขาเปลี่ยนไทายแมนต้องได้หูเปลี่ยวแล้วลเขาจึงเปลี่ยนการก้าวหน้าทุกการเคลื่อนไหวเราสำหรับมัวมองเข้าเน้นเห็นว่าการแต่งกาย มันช่วยได้แน่นอนในการที่จะเหตุไหยชีวิตทุกคนประสบผลสําเร็จที่จะเบิงแยง,งตัวเองหรือว่าพัฒนาตัวเองไม่ว่าจะเป็นทางด้านใบกระตามเกี่ยวกับตัวเองโดยเฉพาะเป็นการแต่งตัวมันเป็นองค์ประกอบหนึ่งที่ว่าจะในฮาไปสู่ความสําเร็จได้เป้าหมายทิงทีมมูม่องหวังที่สุดก็คืออยากให้ลูกค้าได้สมสุขที่มีคุณภาพอย่างแท้จริงและก็เข้าใจในอริยบทของสูตรย่างแท้จริงนับหนึ่งทีมมือมีการตัดสูตรจนฮอดปัจจุบันมี้6ปีผ่านมาแ้วกับพัฒนาบหยุดยัง